โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันด้วยว่าด้วยเรื่องการขัดเก็บรายละเอียดนะครับ จะเป็นศัพท์ของพี่ปุ๊เองนะครับเรียกว่าการขัดองศานะครับ การขัดองศาคืออะไร การทำมุมนะครับ กับชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะงานองศานะครับ เช่น สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศาอะไรเงี้ยโดยประมาณนะครับ การขัดองศาคือการเก็บรายละเอียดของงานบูมเมอแรงนะครับ อ่า คือเส้นที่ออกมานะครับ การขัดองศา นะครับ ขอบตรงนี้ ครับจะคมนะครับ เนี่ยเป็นเส้นเหมือนเราตีไม้บรรทัดเลย คือการขัดองศานะครับ ทำข้อมือและแขนนะครับ เกร็งๆนิดนึงนะครับ รักษาระดับข้อมือและแขนไว้นะครับ อ่าคือการเก็บรายละเอียดองศาของบูมเมอแรงนะครับ สังเกตเส้นนะครับ ที่พี่ปุ๊ขัด ค่อนข้างจะออกมาเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับ เป็นการขัดองศานะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดกว่านี้นะครับ มาเก็บขัดให้ขึ้นเงาแบบนี้นะครับ อันนี้คือกระดาษเบอร์หยาบก่อน ค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทดสอบการขว้างก่อนทำสีนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ